สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 2 มีนาคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคน ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวระลอกใหม่ เริ่มลงมาแล้วค่ะ และในค่ำคืนนี้ก็จะลงมามากขึ้นค่ะ มีลมแรงแต่ก็ยังเบากว่าชุดที่แล้วนะคะ อุณหภูมิจะลดลงไม่มาก เนื่องจากใกล้เข้าฤดูร้อนค่ะ และตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาถึงประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันพรุ่งนี้ค่ะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยค่ะ กับมีลมแรง ส่วนภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้อ่าวไทยตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ วันนี้ก็มีฝนนะคะ 30%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย